สวัสดีค่ะมิมี่ค่ะวันนี้มิมี่จะพามาแนะนำให้รู้จักกับคุณแม่ ผู้ซึ่งทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่า Target นะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ของตัว Target นะคะเป็นสรรพคุณของเขาก็คือบำรุงสายตานะคะป้องกันโรคตา ต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมแพ้แสงแพ้อากาศนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแม่กันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทองเพียรค่ะ
ปัจจุบันคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
68
คุณแม่ทานตัว Target มาเป็นระยะเวลากี่เดือนแล้วคะ
เดือนนึงค่ะ
เดือนหนึ่งนะคะ ตรงนี้หลังจากที่ทานแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสายตาเริ่มดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ก็เริ่มสว่างขึ้น
เริ่มสว่างขึ้นนะคะปัจจุบันคุณแม่เห็นว่า คุณแม่สามารถนำเข็ม นำด้ายมาร้อยกับเข็มได้ถูกไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวยังไงจะรบกวนให้คุณแม่ช่วยสาธิตวิธีการเอาด้ายร้อยกับเข็มให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้ายนะคะแล้วก็อันนี้เข็มนะคะ คุณแม่สามารถนำเข็มนำด้ายร้อยใส่เข็มได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการทาน Target น่ะมาเป็นระยะเวลาตอนนี้ 1-2 เดือนแล้วถูกไหมคะ แสดงให้เห็นได้ว่าตัว Target เนี่ยสามารถบำรุงสายตาทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถมองเห็นตาไม่ฝ้าฟางแล้ว แล้วก็สามารถนำด้ายร้อยกับเข็มได้จริงค่ะหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณค่ะ